สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสขึ้นไปเที่ยวที่กรุงเทพ ก็เลยถ่าย วิดีโอ และรีวิวรูปภาพโดยทั่วๆไปมาให้ดูกันนะครับ วันนี้ผมไปที่แถวโซนราชมังนะครับ ก็ไปเดินเที่ยว ตึกของ เอฟ บี ที ก็จะมีช็อปของเสื้อผ้ากีฬาแบรนด์เนมทุกอย่างครับ อุปกรณ์กีฬา มีทุกอย่างครับ มีโอกาสก็เลยไปเที่ยวที่นั่นครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น สะพานข้าม ของตึก เอฟ บี ที ไปตึก ฝั่งของตึกของกกทยี่สิบห้าชั้นนะครับ สภาพการจราจรช่วงนี้ก็ ไม่ได้ติดขัดนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการทำงาน นี่ครับกำลังเดินข้ามสะพานมาไปฝั่งโน้นครับ ขวามือผมก็จะเป็น ตลาดนัดหน้ารามนะครับ ส่วนซ้ายมือนู้นตึกสูงๆก็จะเป็นตึก กกทยี่สิบห้าชั้น นี่ครับตตลาดนัดหน้ารามเย็นๆครับค่ำๆจะมีคนมาซื้อของกินซื้อของใช้ซื้อของเล่นเยอะมากครับโซนนี้คนเยอะมาก ใครมีเวลาว่างๆไปเดินเที่ยว ตลาดนัดหน้ารามได้เลยครับผม นี่บริเวณรอบๆบริเวณที่ถ่ายช่วงนี้ร้อนมากครับร้อนร้อนแดดมากวันนี้ ส่วน บริเวณนี้ก็คือ สวนออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็น สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับ เหมาะเลยครับ บริเวณแบบนี้มีพื้นที่ให้วิ่งด้วย อากาศถ่ายเท สถานที่อากาศโล่งโล่งครับโล่งโล่งมากเลย เดินไปเดินมาก็จะเจอร้าน กาแฟร้านนี้ครับน่านั่งมากนะครับชิลๆมากเลย แต่ไม่ได้เข้าไปนั่งนะครับ ถ่ายรูปอัดวิดีโอพอ อ่ะเดินต่อครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆสนามกีฬาราชมังกีฬาสถานนะครับผม